อย่างเช่นในสูตรนี้นะครับในอังคุตตรนิกายทัศกนิบาตนี้นะครับก็เรียงลำดับถ้าเป็นฝ่ายไม่ดีเนี่ยก็เรียงลำดับเป็นอย่างนี้ ก็คือ ถ้าไม่คบหาสัตบุรุษเนี่ยก็จะไม่ได้ฟังพระสัทธรรมไม่ได้ฟังพระสัทธรรมก็จะไม่มีศรัทธา พอไม่มีศรัทธาก็ ไม่ได้ใส่ใจโดยแยบคายพอไม่ได้ใส่ใจโดยแยบคายก็ขาดสติสัมปชัญญะ พอขาดสติสัมปชัญญะก็ไม่มีการสำรวมอินทรีย์ พอไม่สำรวมอินทรีย์ก็เกิดทุจริตเกิดนิวรณ์นะแล้วก็ อวิชชาก็ครอบงำจิตนะครับทำนองนี้นะฉะนั้นอวิชชามันก็เกิดจากนิวรณ์นิวรณ์มันก็เกิดมาจากทุจริตสามประการนะอย่างนี้ฉะนั้นคนไหนนิวรณ์เยอะๆง่วงเหงาหานอนมากๆเวลาทำสมาธิก็หมายถึงว่าเขายังมีทุจริตกายวาจาใจอยู่ในอดีตบ้างใน ใกล้ๆนี้บ้างก่อนจะมาทำสมาธินะครับ ที่เขามีทุจริตสามเนี่ยเพราะเขาไม่สำรวมระวังอินทรีย์ไล่ไปอย่างนี้นะครับ นี่เป็นฝ่ายไม่ดีนะครับ ส่วนฝ่ายดีนะครับฝ่ายวิมุตติเนี่ยก็จะมี ธรรมะที่ดำเนินไปเรื่อยๆนะเรียงลำดับไป มันต้องมีอาหารมีความเป็นไปนะครับ วิชาวิมุตติมปาหังภิกขเวสาหารังวดามิโนอนาหารังดูก่อนภิกษุทั้งหลายเรากล่าววิชาและวิมุตติว่ามีอาหารไม่ใช่ไม่มีอาหาร โกจาหาโรวิชาวิมุตติยา ก็อะไรเล่าเป็นอาหารของวิชาและวิมุตติสัตตโพชฌังคาติสสวจนียังควรกล่าวว่าโพชฌงค์เจ็ด มีเงื่อนไขมีเหตุมีปัจจัยนะทีนี้โพชฌงค์เจ็ดก็ต้องมี เงื่อนไขมีเหตุมีปัจจัยมีอาหารก็คือสติปัฏฐานสี่อย่างนี้เป็นต้นก็ไล่ไปนะ ก็จะเป็นธรรมะ เรียงลำดับเป็นระบบไปนะครับจนถึงคบหาสัพบุรุษนะครับนะก็เรียงได้อย่างนี้ อันนี้พูดแบบสรุปเลยนะครับ พระบาลีเต็มก็ ไปอ่านในที่อ้างอิงไว้นะครับ ก็เริ่มต้นจากคบหาสัพบุรุษนะก็จะได้มีโอกาสฟังพระสัทธรรมคือเรื่องอริยสัจสี่เรื่องอริยมรรคมีองค์แปดมรรคสี่ผลสี่นิพพานหนึ่งก็จะได้ฟัง คบหาสัพบุรุษคือพระพุทธเจ้านะครับจะได้ฟังพระสัทธรรมคือ อริยสัจสี่ อริยมรรคมีองค์แปดไตรสิกขาต่างๆเมื่อฟังแล้วเข้าใจดีก็จะเกิดศรัทธา เมื่อเกิดศรัทธาก็จะมีโยนิโสมนสิการคือการกระทำไว้ในใจโดยแยบคายโดยถูกต้องเมื่อทำไว้ในใจโดยแยบคายถูกต้องก็จะเกิดสติสัมปชัญญะ ก็จะสำรวมระวังอินทรีย์ได้นะต้องเป็นคน ใช้ชีวิตอย่างมีสติสัมปชัญญะอยู่เสมอจึงจะสำรวมระวังอินทรีย์ได้ ถ้าขาดสติสัมปชัญญะมันก็ สำรวมระวังอินทรีย์ไม่ได้นะพอสำรวมระวังอินทรีย์ได้นะครับ ก็จะเกิดสุจริตสามไม่ทำผิดนั่นเองนะครับนะพอมีสุจริตสามเป็นฐานไปปฏิบัติเนี่ย สติปัฏฐานสี่ก็จะบริบูรณ์ได้สติปัฏฐานสี่ก็จะทำให้โพชฌงค์เจ็ดบริบูรณ์ทำโพชฌงค์เจ็ดก็จะได้มรรคได้วิชชาได้วิมุตติอย่างนี้นะครับถ้าเราพูดแบบเริ่มต้นก็คบหาสัพบุรุษ เข้าหาพระพุทธเจ้า สุดท้ายก็วิชชาและวิมุตตินะครับอย่างนี้นะส่วนในระหว่างก็ยักเยื้องหรือว่าขยายออกไปตามสมควรไปนะอย่างนี้ทำตรงนี้นะเหมือนเราเข้ามาในศาสนา ได้วิชชาและวิมุตติหรือยังอย่างนี้เป็นต้นนะครับคือเรียงลำดับนี้มันดีในแง่ที่ว่าเราจะได้เช็คได้ตามลำดับตามลำดับอย่างเช่นอ่ะเรามีศรัทธาแล้ว โยนิโสหรือยัง <laughs> บางท่านมีศรัทธาแต่หัวทื่อหน้าดูโยนิโสอะไรก็ไม่เป็นเลยอย่างนี้ก็เรียกว่ามันไม่สำเร็จประโยชน์หรือว่าไม่ไม่ต่อเนื่องไปนะพอไม่ต่อเนื่องมันก็ไม่ได้รับประโยชน์จาก สิ่งนั้นอย่างเต็มที่เพราะว่าการคบสัตบุรุษเนี่ย ก็ไม่ใช่เพื่อจะคบสัตบุรุษหรือว่าเพื่อจะไปแอบท่านอยู่หรือว่าเพื่อจะไปอิงกับท่านไม่ใช่อย่างนั้นเพื่อจะได้ฟังธรรมบางคนเข้าไปหาครูบาอาจารย์เข้าหาสัตบุรุษแล้วก็ไปชมเชยท่านอย่างโน้นอย่างนี้ดีไม่ดีก็ไปถือหางท่านไปทะเลาะกับชาวบ้านอย่างนี้ก็ไม่ได้ประโยชน์เพราะว่าประโยชน์ของการคบหาสัตบุรุษก็คือได้ฟังพระสัทธรรมได้ฟังอริยสัจสี่ต้องดูว่าอ่ะไปหาท่านแล้วได้ฟังอริยสัจสี่หรือยัง ได้ฟังอริยมรรคมีองค์แปดได้ดูปฏิปทาข้อปฏิบัติของท่านชัดเจนดีไหมเกิดศรัทธาในพระศาสนาไหมอย่างนี้เป็นต้นนะครับจนถึงวิชชาและวิมุตตินะครับ